ขอ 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 อ่าขอ เอามาขอ ขอชามหน่อย อืมขอชามหน่อย ขอชามหน่อย งกด้วยวะ ขอชามหน่อยไปเข้าบ้าน ไป ไปใส่อาหารไปดีกว่า มา มา ลง ชามลงดิ กินไหมเนี่ย เอามา เอาลงดิ มาขอชามใส่นะ เออรู้แล้วสะกิดอยู่นั่นแหละ มาชาม มาเลย มา อืม